ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากซึ่งรวมถึงสมาชิกรัฐสภารวมตัวกันใกล้อาคารรัฐสภา ไอเอ็ดแห่งชาติในกรุงโตเกียวนะฮะเพื่อประท้วงต่อต้านการขยายกองทัพของญี่ปุ่น แล้วก็แผนการขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ที่จะเข้ามาเปิดสำนักงานประสานงานในญี่ปุ่นครับ โดยกลุ่มผู้ประท้วงชาวญี่ปุ่นมองว่าเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนของสหรัฐและจะเป็นการแทรกแซงกิจการเอเชียของนาโต้เป็นอันตรายอย่างร้ายแรง โดยอิโนอุเอะซาโตชิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า สิ่งที่เรียกว่าความสามารถในการโจมตีฐานทัพฝ่ายตรงข้ามกำลังเปลี่ยนญี่ปุ่นให้กลายเป็นสนามรบครับพร้อมระบุว่าสิ่งที่เรียกว่าการเสริมกำลังทหารกำลังก่อความขัดแย้งอย่างแท้จริงชาวญี่ปุ่นจำเป็นต้องหยุดการเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ ส่วนผู้ประท้วงอีกคนบอกว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดของญี่ปุ่นกับนาโตอาจจะเพิ่มความตึงเครียดและส่งผลร้ายต่อทั้งโลกญี่ปุ่นตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งโดยสหรัฐพร้อมตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดนาโต้จึงต้องการแทรกแซงกิจการในเอเชีย ทั้งนี้นาโต้ประกาศแผนการเปิดสำนักงานประสานงานในกรุงโตเกียวเมืองหลวงญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าสำนักงานนี้จะไม่ได้เปลี่ยนญี่ปุ่นให้เป็นสมาชิกของนาโต้โดยตรงแต่จะประสานความร่วมมือของนาโต้กับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยนาโต้ได้หารืออย่างจริงจังเกี่ยวกับการเปิดสำนักงานประสานงานนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ